สวัสดีครับท่านผู้ชม ครับ
Thank you for attending today's match.
ต้อนรับทุกท่านนะครับเข้าสู่ช่อง GOTJISIRI Channel นะครับ
Will you please welcome Liverpool and your
ดูเกมพรีเมียร์ลีกครับ
Brighton and Hove Albion.
ประจำ สัปดาห์นี้ครับ เกมนัดที่ สิบ ของฤดูกาลครับ คู่แรกของค่ำคืนวันเสาร์นี้นะครับไบรตันแอนด์โฮฟอัลเบียนครับ เปิดรัง ดี เอ็ม เอส Stadium ดวลกับทางด้านแชมป์เก่าอย่างลิเวอร์พูลครับ ในส่วนของการบรรยายเกมนี้ท่านผู้ชมอยู่กับผมแอดมินก็จินะครับทำหน้าที่เป็นผู้บรรยาย ลิเวอร์พูลถ้าหากเกมนี้เก็บเก็บสามแต้มหรืออย่างน้อยมีแต้มครับก็จะแซงสเปอร์ขึ้นไปเป็นจ่าฝูงสิบเอ็ดตัวจริงครับเริ่มฝั่งไบรตันครับโรเบิร์ตซันเชสเป็นผู้รักษาประตูครับแผงหน้ามีอดัมเว็บสเตอร์ลุยส์ดังแดนเบิร์นครับ กลางมีเจลเฟลมันเบนไวท์บิสโซมาแล้วก็ซอรี่มาร์ชอดัมลาน่ากับเรโดทอสซาครับกลางรุกตัวเติมเกมสองคนและหน้าเป้าเป็นทางด้านแดนนี่เวลเบกนะครับ ไบรตันพวกเขาตอนนี้อยู่อันดับที่สิบหกครับมีเก้าคะแนนนะครับ เกมที่แล้วก็บุกไปเอาชนะแอสตันวิลล่าได้สองต่อหนึ่งนะครับ ส่วนลิเวอร์พูลครับประตูเป็นอลิสันเบเกอร์ครับแผงนั้นมีเจมส์มิลเนอร์ฟาบินโญเจอร์มาติฟแล้วก็แอนดรูโรเบอร์สัน มิดฟิลด์สองคนได้จอร์แดนเฮนเดอร์สันกลับมานะครับหลังจากที่มีอาการบาดเจ็บคู่กับโจโยไวนาดุมสามภาษาแดนหน้าอยู่กันครบปั๊บโมฮัมเหม็ดซาลาห์โรเบโตฟิมิโนแล้วก็ซาโดมาเน่ และมีหน้าเป้าอย่างเดโกโชต้าครับ สี่สองสามหนึ่ง ครับ
Thank you. Enjoy the game.
การจัดทีมของเจอร์เก้นคล็อปในเกมนี้ ก็มาลุ้นว่า ใน FIFA 21 จะเป็นอย่างไรนะครับก่อนที่คืนนี้ตั้งแต่หัวค่ำเลยครับหนึ่งทุ่มครึ่ง จะมีการไลฟ์สดนะครับลุ้นเกมไบรตันกับลิเวอร์พูลอาเกมเริ่มครับ หรือว่า เกมนี้ลิเวอร์พูลจะเก็บสามแต้มได้หรือไม่นะครับ ลาลาน่าครับแทงขวายังไม่ออกด้วยครับเฟลมัน เฟลมัน ย้อนกลับมาให้ลาลาน่า เจอทีมเก่านะครับลาลาน่าวันนี้บิซูมา แตะแล้วครับบิซูมาแล้วแทงต่อให้เวลเบกแต่น้ำหนักมันแรงไปนะครับ บอลลึกไปถึงอลิสันเบเกอร์ อลิสันวางยาวครับโชต้า มาเน่ย้อนกลับไปเลยครับไวนาดุมกลับมาที่มาเน่เล่นกับไวนาดุม โมซาร่า เอนเดอร์สันครับซาร่าฟิมิโนซาร่า ซาร่าย้อนกลับมาครับไวนาดุม โชต้า โชต้าย้อนมาครับให้เฮนเดอร์สัน ฟิมิโนโชต้าปล่อยให้ซาร่าแล้วแทงอุ้มไม่ล้ำนะครับโอ้โหโชต้าแล้วก็มีเซฟ มีซ้ำจากมาเน่โอ้โห โอกาสครั้งแรกของลิเวอร์พูลนะครับ มุมไม่มันเหลือน้อยแล้วครับมาเน่โอ้โหจังหวะซ้ำก็เลย โดน หน้าต่างแล้วครับแหม โอ้แต่ว่าจังหวะจ่ายของซาร่าถือว่าจ่ายได้อย่างสวยงามเหลือเกินนะครับ แต่ก็ต้องชม การเซฟของซานเชสด้วยแหม่โชต้าเกือบจะทำประตูต่อเนื่องนะครับเกมเจอกับเลสเตอร์ก็ ทำประตูได้ครับ แล้วก็เพิ่งจะได้รับรางวัลนักเตะยอดเยี่ยมของสโมสรอาร์ฟิมิโนให้กับโมซาร่า หนึ่งศูนย์ เลยครับโอ้โห ไม่ล้ำหน้าครับเพียงแค่สิบนาทีครับลิเวอร์พูลขึ้นนำครับจากโมฮัมเหม็ดซาร่าแหละครับ เดี๋ยวรอดู ภาพช้ากันอีกครั้งครับ อือหือฟิมิโน่แทงเลยครับ จุดเริ่มต้นโชต้า มีฉลับด้วยนะครับอือหือ แล้วฟิมิโน่ไหลทะลุช่องให้กับโมซาร่าเลยครับโอ้โห โอ้นำเร็วตั้งแต่ต้นเกมครับลิเวอร์พูลจากโมฮัมเหม็ดซาร่าแหละครับ ขึ้นมานาทีที่สิบเอ็ดนะครับ ครับทีมเยือนลิเวอร์พูลขึ้นนำ หนึ่งศูนย์
Goal for Liverpool.
แล้วสถิติการเจอกันนะครับ
Number eleven, Mohamed Salah.
ตั้งแต่ไบรตันเลื่อนชั้นขึ้นมา ในยุคพรีเมียร์ลีกนี่เจอกันหกครั้ง ลิเวอร์พูลชนะได้ทั้งหกครั้งเลยนะครับแล้วก็ เสียประตูให้กับไบรตันเพียงแค่สองประตูเท่านั้นนะครับ แล้วเกมนี้ลิเวอร์พูลก็นำไปก่อน เฮนเดอร์สันครับออกขวามามิลเนอร์ ฟิมิโน โชต้าย้อนมาครับโรเบโตฟิมิโน โชต้า ตวัดติดแดนเบิร์นแล้วก็เคลียร์ออกมาครับ ทอสซา ทอสซาตวัดให้บิซูมา เวลเบก แล้วทอสซา ทอสซาพาขึ้นมา ให้กับลาน่าขวาขอแต่ยังไม่ให้ครับลาน่าย้อนกลับมาเบนไวส์เบนไวส์ติดแอนโดโรเบอร์สันแล้วครับให้กับฟิมิโน แล้วก็ตัก ไม่มีธงไม่มีธงแบบนี้อ่ะโอกาสหลุดเดียวของซาดิโอมาเน่สองศูนย์เลยครับโอ้โห โอ้หลุดสองครั้งสองประตูเลยครับโอ้โห คราวนี้เป็นซาดิโอมาเน่ครับ ยิงให้ลิเวอร์พูลหนีไบรตันเป็น สองศูนย์แล้วครับโอ้โห น้ำหนักดีมากครับ แล้วก็ เลือกมุมได้เลยครับซาดิโอมาเน่ ยิงแบบเฉือนนิดนึงนะครับโอ้โห บอลก็ สวนตัวทางด้าน ซานเชสเข้าไป นาทีที่สิบเก้าครับ อีกแปดนาทีครับลิเวอร์พูล หนีไบรตันเป็น สองศูนย์ นะครับ
Goal for Liverpool, number ten,
คราวนี้เป็นมาเน่ทำประตูได้
Sadio Mane.
บิซูมาโอ้โหโดนดักจากฟิมิโน่บอลอยู่ที่โชต้าครับตวัดลูกนี้ติดลุยส์ดัง โอ้เริ่มรวนนะครับทางด้านไบรตัน แต่ต้องต้องเรียก สติกลับขึ้นมาแล้วครับตอนนี้ ต้องอยู่กับเกมแล้วครับ ซอริมัส โดนจิ้มทิ้งโดยเฮนเดอร์สันลูกทุ่มของไบรตันนะครับ ซอริมัส จ่ายเข้าในให้บิสซูมา ย้อนซอริมัส หรือว่าจะได้เปิดหรือเปล่าครับซอริมัสซอริมัส ปล่อยครับให้เบนไวท์เบนไวท์โดนดักจากมาตีฟแต่เบนไวท์ยังเล่นต่อได้แต่ว่าติดเฮนเดอร์สันแม่ก็จะให้เพื่อนแล้วสวนเร็วเลยครับโชต้าให้กับมาเน่ขวามีซาร่ามาเน่ไปที่โมซาร่า ซาร่าฝั่งลิเวอร์พูลขึ้นมาสามคนนะครับแม่แต่ซาร่าไม่มีช่องเปิด ย้อนกลับมาให้เจมส์มิลเนอร์ ดีดเข้าในครับฟิมิโน่แล้วมาเน่ขอแล้วให้กับมาเน่ย้อน แต่ไม่มีแถวสองโชต้าสามศูนย์เลยครับโอ้โห โอ้แนวรับของไบรตันเอาไม่อยู่ครับ โอ้จังหวะนี้ ตอนแรกเหมือนจะไม่ดีแล้วแต่โอ้โหความเร็วของโชต้าแซงทางด้านโชลิมาร์เลยครับโอ้โห เต็มเต็มเลยครับ โอ้มีฉลับหรือเปล่าไม่น่าฉลับครับโอ้โห เต็มเต็มครับโชต้า โล่งๆเลย สามศูนย์ แล้วครับ ยังไม่ผ่านครึ่งชั่วโมงแรกครับโอ้โห เพิ่งจะได้รับรางวัลนักเตะยอดเยี่ยมในสโมสรนะครับในเดือนที่แล้ว โอ้โหโชว์ ผลงานต่อเนื่องจริงๆครับโชต้า โอ้โหสี่ตัวรุกทำไปแล้วสามครับเหลือฟิมิโน่คนเดียวแล้วครับ ฟิมิโน่เองก็ก่อนหน้านั้นก็ถูกวิพากษ์วิจารณ์เรื่องของการทำประตูแต่ว่าเกมที่แล้วเจอเลสเตอร์ฟิมิโน่ทำประตูได้นะครับ อ่าครับดูว่าไบรตันจะกลับมาหรือเปล่าโอ้โหแล้วเสียบอลอีกแล้วครับโชต้า ไหลให้กับฟิมิโน ขวามีแต่เลือกเฮนเดอร์สันแล้วโอ้โหเฮนเดอร์สันแทงทะลุช่องมาโอกาสหลุดเดียวของโมซาร่าโหติดเซฟแล้วก็ซ้ำลงโลกครับโอ้สี่ประตูต่อศูนย์ครับจากเดโก้โชต้าครับโอ้โห สกอร์ไหลแล้วครับลิเวอร์พูลครับ โอ้โหเอาไม่อยู่ครับแนวรับของทางไบรตันครับ โอ้ สี่ศูนย์ครับ ซาร่ายิงด้วยซ้ายติดเซฟซานเชสก่อนแล้วโอ้โห บอลดันมาที่โชต้าอยู่ตรงนั้นครับโอ้โหมารออยู่แล้วครับลิสดังเองก็ไม่ทันอยู่แล้วแล้วครับ โอ้โห สี่ศูนย์ ไปแล้วครับ ยังไม่จบครึ่งแรกครับโอ้โห สี่ศูนย์ ครับ คนเดียวสองประตูครับดิโอโก้โชต้าลุ้นแฮตทริกไปแล้วนะครับในเกมนี้ โอ้โหไบรตันจะกลับมายังไงครับแบบนี้โอ้โห ไม่รู้ว่าจะถอดใจตั้งแต่ตรงนี้หรือไม่ นี่ยังไม่จบครึ่งแรกนะครับ สี่ศูนย์ ไปแล้ว โอ้ลิเวอร์พูลเกมมาต่อเลยครับโอ้โหเครื่องติดแล้วครับตอนนี้มาเน่ครับให้ซ้ายโรเบอร์สันแอดโรเบอร์สันข้างหน้ามาสองคนครับโรเบอร์สัน จะเปิดหรือเปล่ายังไม่เปิดครับ โรเบอร์สัน ย้อนกลับมาให้ไวนาดุม เข้าในครับดิโอโชต้า เล่นกับมาเน่ย้อนกลับมาที่เฮนเดอร์สัน <laughs> ติดทางด้านเฟลมัน อ่าครับไบรตันจะได้สวนครับเวลเบก ย้อนกลับมาครับบิสุมาให้เฟลมัน เฟลมัน โดนดักจากมาติฟโอ้ขึ้นสูงครับมาติฟโอ้แต่ดักได้ฟิมิโน่ครับมาเน่ ปั่นไปทางขวาครับซาร่า บอลออกไปแล้วครับ น้ำหนักให้เนี่ยมันแรงไปหน่อยครับมาเน่ ฤดูกาลที่แล้วนี่ลิเวอร์พูลบุกชนะ สามหนึ่ง นะครับส่วนที่แอนฟิลด์นี่ ลิเวอร์พูลชนะ สองหนึ่ง แล้วเข้าเกมนั้นนี่อลิสันเบเกอร์โดน ใบแดงไล่ออกด้วยนะครับ จังหวะออกมาตัดบอลเป็น professional foul แล้วครับเพราะว่านอกเขตนี่ ใช้มือเล่นนะครับเอามาเน่แทงมาครับโชต้าโอ้โหติดเซฟ แล้วก็ฟิมิโน่ย้อนมาใหม่ครับไม่ได้ครับโอ้โหเกือบจะแฮตทริกได้ครับทางด้านนิโกโชต้าแต่ไบรตันสวนเลยครับลาน่า ลาน่าเลงครับลาน่าย้อน จ่ายเข้าในครับ มาที่บิซูมาขอแล้วครับแต่จะไม่ให้บิซูมาให้กับแดนนี่เวลเบกแทงแต่โอ้มันแรงครับ เพื่อนก็เติมไม่ทันแล้วครับบอลได้ไปถึงอลิสันเบเกอร์นะครับอลิสันเปิดเร็วก็ไม่มีอะไรแล้วครับผู้ตัดสินเป่าจบครึ่งแรกครับ เป็นสกอร์ที่ต้องบอกว่าเหนือความคาดหมายครับลิเวอร์พูลบุกนำไบรตัน สี่ศูนย์ ครับ ลิเวอร์พูลได้ประตูจากโมซาร่า ซาโดมาเน่แล้วก็โดโก้โชต้านะครับ โชต้านี่ทำคนเดียวสองประตูครับในเกมนี้ ดูกันต่อครับในครึ่งหลังดูว่าสกอร์จะไหลหรือ ไบรตันจะมีทีเด็ดกลับมาได้หรือเปล่าอ่ะตอนนี้มาดูไฮไลท์ใน สี่สิบห้า นาทีแรกกันก่อนครับ มีโอกาสตั้งแต่ แปด นาทีแรกครับจากซาโดมาเน่ครับโอ้โหแต่ว่ามุมมันเหลือน้อยอะครับ นี่ก็ประตูขึ้นนำครับของลิเวอร์พูลครับจากโมซาร่าครับ นาทีที่สิบเอ็ด ประตู สองศูนย์ ครับจากซาดิโอมาเน่ครับโอ้หลุดขึ้นมาครับ แล้วก็เน้นทิศทางยิงด้วยขวาเข้าไป ดู action ของเจนครับ สกอร์ไหลครับ และนี่ สามศูนย์ จากโชต้าครับโอ้โห ยิงลอดระหว่างขาของริสดังด้วยนะครับ และนี่สี่เสือจังหวะดีดของโมซาร่ายิงติดเซฟก่อนนะครับก่อนที่โชต้าจะซ้ำโล่งๆครับโอ้โหสองประตูครับ โชต้าในเกมนี้ ทำให้จบครึ่งแรกครับไบรตันศูนย์ลิเวอร์พูลสี่นะครับ อ่าดูกันต่อครับโอ้โชต้าโดนเปลี่ยนออกเลยครับแล้วส่งดิวโอริกี้ลงมาครับ โอ้โห <laughs> พอเห็นสกอร์ขาดอาจจะเปลี่ยนเลยครับครับ กลางสัปดาห์นี้ลิเวอร์พูลมีคิวลงเล่นยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกกับ อาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัมนะครับ คือกลางสัปดาห์เนี่ย ลิเวอร์พูลขอมีแต้มแค่นั้นนะครับก็จะเข้ารอบต่อไปนะครับ ซาดิมาชมาสติดทางด้านมิลเนอร์ มิลเนอร์ย้อนกลับไปครับที่อลิสันเบเกอร์เจมส์มิลเนอร์ มิลเนอร์ข้ามมาครับซาร่า ไปได้แล้วไหลต่อครับให้กับดิโอโอริกี้โอริกี้ข้างหน้ามาโอโอริกี้หลอกได้อัพโอกาสของอีวาโอริกี้โอ้โหสุดยอดเหลือเกินครับโอ้โหห้าประตูต่อศูนย์ครับอีวาโอริกี้โอ้ช็อตนี้จะบอกว่าสุดยอดจริงๆครับ โอ้โห ห้าศูนย์ไปแล้วครับ โอ้ครึ่งหลังมาไม่กี่นาทีครับโอ้ตัวสำรองอย่างดิโอริกี้ช็อตนี้ถือว่า สมกับเป็นมหาเทพครับโอ้โห ดูครับ เอียงตัวยิง สุดๆครับ ทางด้านดิวโอริกี้ ห้าศูนย์ครับโอ้โห ใครจะคิดว่าลิเวอร์พูล นำไบรตัน ห้าศูนย์ เพียงแค่ ไม่กี่นาทีในครึ่งหลังครับโอ้โห คือรูปเกมไบรตันเป็นรองอยู่แล้วครับแต่ว่าคงไม่มีใครคาดคิดว่าลิเวอร์พูลจะยิงเยอะครับ
Goal for Liverpool.
อ่ะ ห้าศูนย์
Number twenty-seven,
ไปแล้วครับ ไบรตันเปลี่ยนสองคนนะครับ
Divock Origi.
นิวโมเปครับแทนเดนนี่เวลเบกซึ่งวันนี้เวลเบกผลงานไม่ออกเลยครับแล้วก็ปาสซาลกรอสครับ แทนทางด้านบิสซูมา ฟิมิโน วางข้ามมาให้โมซาร่านะครับ ซาร่าย้อนมาที่มิลเนอร์ เฮนเดอร์สันซาร่า เล่นกับฟิมิโนนะครับ โอริกี้ โอริกี้ ติดลุยส์ดังโอริกี้แตะได้อยู่โอริกี้ จ่ายเข้ามาครับซาร่าโอริกี้ โอริกี้ติดทางด้านเฟลมันครับเฟลมันไหลต่อให้กับทอสซาอาร์ดูว่าไบรตันจะมี ประตูตีไข่แตกได้หรือเปล่าครับลาลาน่า ข้ามมาครับให้กับซอริมาสซอริมาสติดเจมส์มิลเนอร์แล้วครับ มิลเนอร์ ดีดเข้าในครับเฮนเดอร์สัน โรเบโตฟิมิโน ให้กับดิวโอริกี้ ไวอาดม ฟิมิโนย้อนกลับมาเฮนเดอร์สัน ไวอาดม ที่ว่างครับฟิมิโนไหล ไปที่โอริกี้นะครับดิวโอริกี้เปิดติดเว็บสเตอร์ยังได้อยู่ครับโอริกี้ โอริกี้ย้อนมาให้กับเฮนเดอร์สันนะครับ เจแดนเฮนเดอร์สันแล้วไหลให้กับดิวโอริกี้ปัดเปิดมาเสาสองฟิมิโน่โอ้โหแต่เบาครับแม่ โดนไม่เต็มศีรษะเท่าไหร่ครับทางด้านโรเบโตฟิมิโน่ โอ้เหลือแต่ชื่อเขาแล้วครับตอนนี้ ที่ ยังทำประตูไม่ได้ครับแต่ว่ามีส่วนร่วมกับเกมครับอ้าวฟิมิโน่ให้กับโอริกี้โอ้โหครึ่งโหลเลยครับโอ้หกศูนย์ครับ โอ้กลายเป็นว่าโอริกี้ลุ้นแฮตทริกไปแล้วครับลงมาโอ้โหเรียกได้ว่าไม่กี่นาทีครับ สัมผัสบอลนี่ไม่กี่ครั้งโอ้โหแต่ว่าสองประตูไปแล้วครับโอริกี้ออกบอลไม่ดีครับทางด้านซานเชส โอ้โหแล้วได้แอสซิสต์ไปครับฟิมิโน่ คือทุกประตูนี่ฟิมิโน่มีส่วนร่วมแทบจะทั้งหมดเลยนะครับ เพียงแต่ว่ายังไม่มีชื่อเขาเป็นผู้ทำประตู โอ้โหครึ่งโหลไปแล้วครับหกศูนย์ครับ โอริกี้ครับนาทีที่หกสิบหก อ่าแล้วซาร่าโดนเปลี่ยนออกครับแล้วส่ง ทาคุมิมินามิโนะลงไปแล้วครับ โอ้สกอร์จะไปจบที่เท่าไหร่อะครับ
Goal for Liverpool, number twenty-seven, Divock Origi.
มาถึงตรงนี้หลายท่านอาจจะมองว่าแอดมิน เอ่อ อวยหรือเอียงหรือเปล่าอันนี้ เอ ไอ เล่นเองนะครับแอดมินไม่ได้ไปมีส่วนได้ส่วนเสียกับเครื่องเลยนะฮะ โอ้แต่ตอนนี้มัน หกศูนย์ ไปแล้วครับ มีเมโนเปิดมาติดยังได้อยู่ครับเฮนเดอร์สันย้อนมาฟาบินโญ่ทิ้งที่ว่างครับมิลเนอร์ แอนเดอร์สัน ไวนาดุม ออกซ้ายครับแอนโดโรเบอร์สันซาเดลมาเน่ ฟิมิโน่ครับเล่นกับมาเน่ฟิมิโน่มาเน่ฟิมิโน่ย้อนมาเฮนเดอร์สัน โอริกี้ โอริกี้ไม่ผ่านแดนเบิร์นนะครับ ปาสครอสให้เฟลมันครับ เนโมเป้ โมเป้ออกซ้ายครับ ทอสซา ขวาแต่ไม่ได้หาให้นะครับเนโมเป้ มา แล้วลาลาน่า <laughs> แต่ว่าโดนไม่เต็มครับลาลาน่า เอสอนเครื่องมาครับมาเนี่ยมงไปเอาไปโอริกี้มงไปแต่ น้ำหนักไม่ได้นะครับลิสดังเก็บได้ ลิสดัง เอาตัวรอดได้ครับตักมาให้กับเฟลมันลาน่า ลาน่า <laughs> ไม่ผ่านทางด้านมาติฟ โรเบิร์ตสันครับให้เฮนเดอร์สัน ไวอาดุม ทิ้งที่ว่างแต่แรงครับลึกไปถึงซานเชส ซานเชสเปิดมาติดฟาบินโญ่แล้วครับโอ้โห อ่าเป็นบอลของลิเวอร์พูลต่อครับฟิมิโน่ จะมีชื่อเขาเป็นผู้ทำประตูหรือเปล่าครับฟิมิโน่ฟิมิโน่ผาขึ้นมาครับฟิมิโน่ ย้อนกลับมาที่มิลเนอร์ เจมิลเนอร์ไปไม่ได้ครับติดทางด้านปาสครอส ปาสครอส ผ่าขึ้นมาครับปาสครอสจ่ายข้างในครับทอสซา ทอสซาแล้วไหลให้กับนิวโมเปไม่ล้ำนะครับโมเปแล้วจริงลูกนี้ <laughs> เซฟได้ครับอลิซอน แหมโอกาสจ่าของไบรตันน่าจะเป็นช็อตนี้ครับโอกาสของนิวโมเปครับยิงด้วยขวาแต่ไอสเปเกอร์ก็ ปัดทิ้งไปได้แล้วครับ เป็นลูกเตะมุมของไบรตัน เป็นโซลิมาชนะครับจะเป็นคนเปิด อืมเปลี่ยนแล้วครับ สเปนอัลซาเต้ครับแทนเป็นไว้ส่วนโรเบโตฟิมิโน่โดนเปลี่ยนออกครับส่งเคอร์ติสโจนส์ลงมา ก็จะปรับมาใช้ สี่ สาม สาม นะครับเมื่อส่งเคอร์ติสโจนส์ลงมาเนี่ย อ่าโซลิมาชเปิดนะครับติดมินามิโนะ แล้วบอลออกข้างครับลูกทุ่มของไบรตัน โซลิมาสครับทุ่มมา เฟลมันครับ ให้โซลิมาส นิโมเป้ ย้อนกลับมาครับโซลิมาส ติดเฮนเดอร์สัน อาซาเต้จ่ายตรงนี้ติดเฮนเดอร์สันครับเปิดกันมาก็ติดแดนเบิร์น ปาสกรอส นิโมเป้ โมเป้ย้อนมาปาสกรอส นิโมเป้ ซอริมาส โมเป้ครับย้อนกลับมาอัลซาเต้ ลาลาน่าครับ ทอสซา มาที่สเวนอัลซาเต้อัลซาเต้ย้อนมาลาลาน่า <laughs> ติดโอ้เล่นไม่ได้แล้วครับ บอลมาที่เฮนเดอร์สันเลยครับเจอมาติฟ เฮนเดอร์สัน โรเบิร์ตสันครับย้อนกลับมาให้เชอร์มาติฟ โรเบิร์ตสัน ไวนาดุมโอ้โหนาทีสุดท้ายแล้วก็ช่วงทดเวลาแล้วครับทดสามนาทีครับ ไม่มีปัญหาครับสามแต้มสำหรับลิเวอร์พูลครับ มีมิโนครับให้เคอร์ติสโจนส์ มิลเนอร์ เห็นประคองเวลาแล้วครับ มินามิโน มินามิโน ย้อนกลับมาให้โอริกี้จ่ายเข้าในมาที่เฮนเดอร์สันโอ้โห ซานเชสต้องเซฟแล้วครับ กดด้วยขวาของเฮนเดอร์สันนะครับโอ้โห ลิเวอร์พูลเองก็ต้องการยิงเยอะด้วยแหละครับเพราะว่า ลูกได้เสียเนี่ยถือว่า ถ้าหากเอาแต้มมาเท่ากันเนี่ยเป็นรองสเปอร์นะครับ เพราะฉะนั้นเกมไหนที่ลิเวอร์พูลสามารถยิงเยอะได้ก็ขอยิงแล้วครับนะ อ่ะลูกเตะมุมของลิเวอร์พูลครับเฮนเดอร์สันเสาแรกโอริเก้โอ้โห แฮตทริก โอ้เอาเป็นเอาเป็นทางด้านมาเน่ครับเป็นมาเน่ครับขออภัยครับโอ้โห เจ็ดศูนย์ครับโอ้โห นี่ก็คนเดียวสองประตูครับโอ้โห <laughs> มาเน่ โอ้ เข้ากล้องแต่ละทีนี่ตกใจหมดเลย <laughs> แต่ว่าเปิดแม่นยำมากครับเฮนเดอร์สัน โอ้บอลเช็ดใต้คานเข้าไปครับ โอ้แต่ละลูกของซานเชส ต้องบอกว่าน่าเห็นใจเลยครับแต่ละลูกนี่มัน ยากต่อการป้องกันจริงๆครับ โอ้มาเนี่ย <laughs> เล่นเอาซะแฟนบอลนี่ตกใจครับ <laughs> เข้ากล้องอะไรขนาดนั้น <laughs> โอ้เจ็ดศูนย์แล้วครับ
Goal for Liverpool.
อืมจบเกมครับโอ้โห
Number ten, Sadio Mane.
อย่าเพิ่งว่าผมอวยลิเวอร์พูลอย่างงู้นอย่างนี้เลยนะฮะ อันนี้ เอ ไอ มันเล่นเองนะฮะ เจ็ดศูนย์ครับ ก็มาลุ้นว่าค่ำคืนนี้ลิเวอร์พูลจะยิงเยอะแบบนี้หรือเปล่านะครับ ก็มาลุ้นกันครับอะไรก็เกิดขึ้นได้ครับลูกกลมๆนะนะ อ่ะ หมดเวลาแล้วครับทุกท่านเดี๋ยวเจอกันช่วงหัวค่ำนะครับช่วงของไลฟ์สดเกมไบรตันกับลิเวอร์พูลนะครับอ่ะสำหรับ FIFA 21 ลาทุกท่านไปเลยนะครับเดี๋ยวเจอกันคืนนี้ตอนไลฟ์สดนะครับ ลิเวอร์พูลได้ประตูจากซาร่า หนึ่งประตูมาเน่สองประตูโชต้าสองประตูแล้วก็โอริกี้สองประตูนะครับอ่ะคืนนี้เจอกันนะครับตั้งแต่หัวค่ำครับลาไปเลยนะครับสวัสดีครับ